สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของพี่ๆที่เขามาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามได้เลยครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีจะมารบกวน
อ๋อ
สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยพี่
ได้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 
ครับผม
เป็นไงบ้าง
สวัสดีพี่ อ่า อันนี้คือพี่จรัญใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ครั้งก่อนก็สัมภาษณ์ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
มาทุกปีครับ
ครับทุกพี่คือคืออยากทราบว่าเดินทางมาจากไหนครับพี่
ครับ อ๋อบ้านบ้านพี่อยู่เอ่อบางใหญ่บางใหญ่
บางใหญ่นะครับ
ใช่ครับ
แล้วพี่เคยไปดูที่ร้านไหม
เคยเคยเคยไปครั้งหนึ่งขาไปโอเคขากลับนี่เหนื่อยใช่ไหม
ทำไมนะครับพี่
เมา เมียขับ
<laughs> อ๋อมีแฟนคลับใช่ไหมครับ
มีแฟนขับมีแฟนขับ
แล้วพี่มาร่วมงานนี่กี่ครั้งนะครับพี่
สองครั้งครั้งแรกแล้วก็อาสมผมไฟนะอันนี้ก็ครั้งที่สอง
อื
ก่อนหน้านี้ก็
ม
เอ่อดูแต่ใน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 อะไรนะใน
YouTube ป่ะครับ
อ่าใน YouTube กับในเฟซ
อืม
เออไม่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 ก็ได้มีเวลา ก็เพิ่งจะมีเวลาเมื่อปีที่แล้ว
อืมแล้วพี่รู้จักวงจากช่องทางไหนครับพี่
เออ อ่าแรกๆเลยดูใน YouTube ก่อน YouTube ที่พี่เอกก็ลงไว้ อ่าหลายปีแล้วนะแล้วก็ในเฟซแล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆเพราะว่าชอบ ชอบทั้งวงเลย
ครับผม
ชอบจานตุ้มชอบบัง พอดีบังคนบ้านเดียวกันด้วยคนใต้ด้วย
อืมครับผม
อืมเนี่ยเลย เอฟ ซี เลย
ครับผม แล้วมีอะไรฝากถึงพี่ๆเขาหรือเปล่าครับ
อ๋อก็
ในงานครั้งนี้
โอ้ครั้งนี้จัดได้ดีมากทั้งสถานที่ทั้งอะไรต่างๆเนี่ยก็พอดีครั้งก่อนเจอเดือนที่แล้วเจอกันที่ไอเนี่ยเนี่ยงานกับพี่โรสก็เออ
อ๋อครับ
นั่งกันเมาหนึ่งคืนหนึ่งละ
อืม ครับผม
ถ้าตรงไหนพูดไม่ดีตัดออกเนาะ
ได้ครับพี่ได้ได้
ก็ ก็เออ ก็เชียร์ว่าเออน่าน่าจะมีครั้งอย่างเงี้ยอีกเพราะว่า ปีที่แล้วก็โอเคนะสนุกดีปีนี้ก็น่าจะสนุกเหตุการณ์ต่างๆมันก็ผ่อนคลายแล้วเนาะมันก็ น่าน่าจะดีอย่างเงี้ยครับก็คิดถึงเนี่ยหลายคนก็เคยเจอกันปีที่แล้ว
ครับผม อืมครับผมอบอุ่นนะพี่นะ
อ่าหลายคนอบอุ่นอบอุ่นดีดีดีมากเลย
อืม ครับผมงั้นขอบคุณมากครับพี่ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เราเจอกันโอ้โหเทคนิค
<laughs> สวัสดีครับพี่ตุ้มครับ มาถึงกี่โมงครับเนี่ย
เฮ้ยมาได้ยังไงวะ
ผมมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ว่าไง
ทำไมเราไม่เนียน
ไม่เนียนไม่เนียนมัน
เป็นไงนะ งานครั้งนี้ ในภาพรวมที่ในในความที่เราตั้งใจไว้ว่า มันจะออกมาอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ รู้สึกโล่งใจไปเปราะหนึ่งที่ว่าเราไม่ขาดทุน
อันนี้คือเนื้อ
จากใจ
เนื้อ
เพราะว่า คนเพิ่งมาเริ่มซื้อจริงจังก็อาทิตย์สองอาทิตย์เองนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
อาทิตย์สองอาทิตย์ เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ยี่สิบใบมาเป็นเดือน
เออแบบแบบปิวปิวเหมือนกันนะ
ก็เลยโควิดด้วยแล้วก็ หลายๆคนก็ติดที่ทำงานบริษัทแล้วห้ามไปไหน บางเขาเรียกว่าเหมือนโดนฝังชิปฝัง
เออ
จี พี เอส ไว้ไงห้ามออกเดินทาง
มีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนคลับไหม
ก็จะแจกเกงในนะครับ
เฮ้ย
เกงในใช้แล้ว หลายคน
ผมว่าน่าประมูลดีกว่างั้นไม่ต้องแจกหรอก
โอเคนี้ก่อน
โอเคครับ
ค่อยว่ากัน
สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องถามว่านี่ พี่แขก
ครับ
โอเคครับผม
เอาฝากประชาสัมพันธ์นะฮะใครยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับผมเชิญหลังเวทีนะฮะ
ต้องถามพี่แขกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน รอเสียงเขาเงียบก่อน
เหลือหลายท่านนะครับ
อ่ะโอเคครับพี่
แล้วก็นะฮะรบกวนนะฮะตรง
อืม
ลานกางเต็นท์นะครับผมโหลดของเสร็จแล้วกางเต็นท์เสร็จแล้ว ต้องเอารถของท่านนะออกไปข้างนอกนะครับผมเพราะข้างในที่เป็นลานกางเต็นท์นะครับ รบกวนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ยัง อ่ะโอเคครับสวัสดีครับพี่แขกอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องถามพี่แขกก่อนพี่แขกรู้จักวงอาสมเนี่ยรู้จักจากช่องทางไหน
YouTube ครับ
YouTube อืม
แล้วก็ตามหาว่าร้านอยู่ไหน
ว่า
ก็ตามจะเจอแถวบ้านกูนี่หว่า
อ่าพี่พี่แขกพักที่ไหนครับ
อยู่พระประแดงครับ
อ๋อใกล้ๆเลยอันนี้ก็เดินทางจากพระประแดง
ครับ ใช่ครับ
อืมแล้ว พี่แขกเคยมาร่วมงานเนี้ยกี่ครั้งแล้ว
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยเหรอครับ
เขาเพิ่งมาสัมผัสกับวงนี้ประมาณปีสองปีนี้ครับ
อืมแต่ผมได้มีคนกระซิบผมมาว่าพี่แขกอ่ะ เคยจ้างวงไปร่วมงานด้วย
อ๋อประจำครับ <laughs>
อ่า <laughs> มีอะไรฝากถึง วงไหมครับวันนี้
ก็ฝากถึงว่า ติดตามกันเยอะๆครับเพราะว่าเป็นเพลงที่หาฟังยาก และหาแนวทางของนี้ยากมากครับ
อืม
มันน้อยมากแล้ว
อืมครับผมพักห้องไหนในวันนี้
เกียรติห้องเบอร์ห้า
เกียรติห้องเบอร์ห้า <laughs> โอเคครับพี่แขกครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับพี่สวัสดีครับ
นี่ไง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าวรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานครับ รถไฟเดี๋ยวรถไฟ <laughs> ให้เล่นรถไฟ สวัสดีครับพี่
สวัสดีพี่
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อลุยครับ
พี่ดุย
ลุยครับลุย
พี่ลุยเหรอครับ
ครับผม
อ่าพี่ลุยเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับพี่
มาจากลำลูกกานี่เองครับ
ลำลูกกาเหรอครับ
ใช่ครับแต่
รถติดไหมพี่
แฟนคนพระประแดงครับ
อ้าว
คนคนสุขสวัสดิ์
อืมใกล้เลยนะ
ครับผม
เคยไปดูที่ร้านเลยพี่
มาเองมาเองมาเองครับ
แฟนพาไปครับ
อ๋อ
ครับผม
แล้วพี่รู้จักวงได้ไงครับพี่
ก็จากเขาอยู่ครับเขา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 ชอบมามาแนะนำให้
จากเขา <laughs> จากแฟน อืม
ครับผมแนะนำให้ไปไปฟังไปดูก็เลยไปครับ
แล้ว อ่าดับเรื่องพี่คือแล้ว พี่มีอะไรฝากถึงวงหรือเปล่าครับ
ฝากถึงวง
อ่ามีอะไรจะฝากถึงพี่ๆเขาไหม
มีอะไรฝากถึงพี่ๆเขาไหม
อ่ามีอะไรไหมครับ
รักนะคะ
อ๋อรักนะคะ
ครับผม
อืมชื่นชอบใครเป็นพิเศษวะพี่
ชอบชอบชอบพี่ผู้หญิงที่ตาตีกาฮองครับ
เหรอครับเขาเป็นยังไงพี่
เขา ร้องเพลง ผมชอบเขาร้องนะจงนะจ๊อบเนี่ยผมก็ชอบฟังก็ร้อง
เหรอครับ
ครับผม
อืม
เขาตีกลองมันดีครับ
อืมครับพี่ <laughs> เอ้ยวันนี้เห็นมาคนแรกนะ
<laughs> ครับผม ครับ
ออกจากบ้านกี่โมง
ออกจากบ้านเจ็ดโมงครับ
อืมมาถึงนี่กี่โมง
เก้าโมงครับ
รู้หรือเปล่าว่าพวกผมยังไม่อาบน้ำกันเลย
ไม่รู้ครับ
<laughs> โอเคครับพี่ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับพี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อ่าชื่ออะไรกันบ้างครับพี่
อานนท์ครับ
ชื่อเล็กครับ
พี่อานนท์พี่เล็ก
โอมครับพี่โอม
พี่โอม
ตอยครับ
อ่าพี่ๆมาเดินทางมาจากจังหวัดไหนครับ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการครับผม
โอ้เคยไปดูที่ร้านไหม
คือผมเคยครั้งหนึ่ง
เคยครั้งหนึ่ง พี่ๆรู้จักวงเนี่ย รู้จัก จากช่องทางไหนครับ
มันหลายช่องทางอะ
ผม YouTube ดูคลิป YouTube ที่เล่นกีตาร์แล้วก็เลยไปตามดูว่าเล่นร้านไหน
อืม
แล้วเขาแล้วเขาก็มาชวน
แล้วเขาก็มาชวนพี่
ก็ชวนกันมา
ใช่ครับ
ชวนกันมา
แล้วก็มาชวน
ป้ายยาไปเรื่อย
เพิ่งรู้ตัวเมื่อ
ตอนนี้เริ่มเสพติดแล้วๆครับ
ห้าวันที่แล้ว
อืม
ปีแล้วก็มาดูครับปีแล้ว
ไม่รู้ตัดสินใจยากไหมที่มาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้
ไม่ยากครับรอรออยู่
ห้านาที
ห้านาที
รอว่าจัดก็จองเลยครับ ครับ
อืม
นี่
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ กับพี่ๆที่เขามา จัดกิจกรรมดนตรีให้ให้เราได้รับชมฟังกัน ก็
ดีนะครับเพราะมันได้
ครับ
ไม่ได้ผ่อนคลายกลางขุนเขานานแล้วดนตรีแบบนี้ไม่ค่อยได้ได้ฟังนาน
อื ม
เหมือนดูยอดฝีมือ ชอบครับรู้สึกเหมือนเป็นกันเองอะครับ
ชอบ
อื
ครับ อบอุ่นอบอุ่น
ใช่ใช่พี่
ม เอ้ย
พี่ก็เป็นกันเองดี
อืมครับผมเอ้ยผมลืมถามมากี่ครั้งแล้วนี่
ครั้งนี้ครั้งที่สอง
คอนเสิร์ตใช่ไหม
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
อ่าครั้งนี้ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่แล้วต้องปีที่แล้วแน่นอน
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อืม
ที่ชะอมปีแล้วที่ชะอม
เหมือนผมจำพี่ได้อยู่ไหม
อ่า
ที่นั่งเล่นน้ำอยู่
ครับ
ครับ
ที่พี่ร้องเพลง
ครับ
ใช่ครับ
ลาบทอ่ะ
ไอ้มันอยู่วะ
ใช่ไหมขอ
ใช่ไหม
สักที
ไม่ใช่
เถอะคนดี
ไม่คนละคน
คนละคนเหรอ
โอ้โหนะน้องชาย
ใครวะ
ไม่รู้
ไม่รู้ เอาผมจำได้เลยนะ
ใช่เหรอ
เอ้ยผมคุ้นๆนะแบบเอ้ยยังไงอย่างงี้
ใช่เหรอ ร้องเปล่าวะไม่รู้จะไม่ได้เมา
ตอนเช้าในลำธารก่อนกลับบ้าน เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยไปฮะ
เออ
อ่าลำธารหรืออะไรเงี้ยผมจำได้อยู่
ไอ้แปนหรือเปล่า
ไอ้แจ๊ไอ้แปนแปน
เออ
อืม
อ๋อครับ
เออ
นั่นแหละ
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
เออโอเคครับพี่ขอบคุณมากเลยครับครับผมสวัสดีครับอุ้ยลืมถามเลย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ
อ๋อแก๊งหิมะหิมะครับ
แก๊งอ่า
ใช่ไหม
นี่ไงสมุทรปราการเอฟซีไง
ครับ ครับ
อ่าสมุทรปราการเอฟซี
อื
อันนี้ก็มาจากกลุ่มแฟนบอลสมุทรปราการ
ม
เอฟ ซี ด้วย ครับ
อืมครับผมครับพี่ขอบคุณมากเลยครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอที่ร้านทักทายกันได้นะครับครับผมครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับ พี่พี่เลย
สวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับพี่
อ๋อชื่อชื่อตูนครับ
ชื่อตูนเหรอครับ
ครับ
วันนี้มากันกี่คนครับ
อ่าคร่าวๆก็ประมาณสิบห้าคน
โอ้ มาเยี่ยมกันนะครับ
อ่าครับแต่เต็นท์ผมเยอะกว่า
<laughs> แล้ว ออกเดินทางเนี่ย มาจากจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพกรุงเทพทั้งหมดเลยครับสิบห้าคน
อ่าครับกรุงเทพหมดเลย นนทบุรี
อืมแล้วรู้จักวงอาสมแบนด์เนี่ย รู้จักจากช่องทางไหนครับ
ช่องทางไหน อ่า มีรุ่นพี่คนหนึ่งอะครับ อ่าเขาเหมือนน่าจะดูจากไลฟ์เฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่า แล้วก็ตามตามกันไปเคยไปกินที่ร้าน
อ๋อเคยไปแล้ว
อ่า เคยไปแล้วครับ เคยไปแล้ว
อืมครับ
ครับ แล้วก็เนี่ยก็มางานนี้กัน
อืมแล้ว เคยมางานที่เขาจัดเป็นดนตรีนะครับกี่ครั้งแล้ว
ของของที่นี่นะครับ
ของ
ของอาสมใช่ไหม
อาสมนะครับ
อาสมพวกพี่เขามาสองครั้งสองรอบแล้ว ผมมารอบเดียว
อืม
ครับ
แล้ว มีอะไรฝากถึงพี่ๆเขาไหมครับรอบนี้
มีอะไรฝากถึงพี่ๆไหมเดี๋ยวรองานก่อนดีกว่าครับ
รองาน
รองานก่อน เดี๋ยวรอรอรอฟังเพลงก่อน
งานอะไรครับ
รอฟังเพลงก่อน
อ๋อ
รอฟังเพลงก่อน
ปีเล่น สักตีสามเหมือนปีที่แล้ว
อ่า
ปีนี้สักตีห้าก็ได้
<laughs> อ๋อนี่นะอันนี้น่าฝากกันเรื่องนี้
ปีนี้สักตีห้าก็ได้ไม่ไม่รีบ
อันนี้อันนี้ผมผมขออนุญาตพูดครับ ผมตัดต่อยากมากเลยครับ ครั้งนี้แล้วอ่ะผมอือหือ มันเหนื่อยอ่ะ ยิ่งเล่นนานยิ่งเหนื่อยนะ
ยิ่งเงินนัดยิ่งใหญ่
โอเคครับพี่
เพื่อความสุขเพื่อความสุข
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้มามาหมดเลยไหมอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเนี่ยแก๊งแก๊ง
ใช่ครับ กันแก๊งเดียวกัน
เนี่ยนี่หมดเลยเนี่ยเหรอ
เดียวหมดเลย ใช่ครับแก๊งเดียวหมดเลย
เดี๋ยวนี้เราไปสัมภาษณ์ลุงเอกกรีนแมนนะครับ มาคนเดียวพร้อมจัดเต็ม สวัสดีครับลุงเอกกรีนแมนใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้โหเดี๋ยวนี้ขออนุญาตพูดคุยนิดนึงนะครับพี่
ได้ได้ครับ
ไม่ทราบว่าเดินทางมาจากไหนครับพี่
อ่ามาจากนนทบุรีครับนนทบุรี
นนทบุรีเคยไปดูที่ร้านไหมครับพี่
เคยไปสัก รอบสองรอบครับผม
อืมแล้วรู้จักวงได้ไงครับ
รู้จักวงได้ไงเข้าไปดูใน YouTube ครับแล้วก็ search ปกติจะชอบเพลงเพื่อชีวิตอยู่แล้วนะฮะ
อืมครับผม
ก็เลยขึ้นอ่าวงนี้เล่นอยู่ที่ไม้เอกเราก็เอ้ยอยู่ตรงไหนไม้เอกก็เลย ดันด้นไปจากนนทบุรีไปพุทธบูชาสามเก้าที่ลานครับก็เลยประทับใจมากครับ
อืม อืมมีอะไรฝากถึงพี่ๆเขาไหมครับงานคอนเสิร์ตครั้งนี้
ก็ฝากถึงพี่ๆก็
นี่ครับ
ฝากให้ดูแลสุขภาพแล้วกันนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ ก็ โรคภัยไข้เจ็บเยอะนะฮะ
ครับผม
ก็ขอให้พี่ๆวงอาสมแบนด์ทุกคนนะฮะดูแลสุขภาพให้ดีแล้วก็ มีงานเพลงแล้วก็จัด meeting อย่างนี้ทุกๆปีนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากเลยครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
โอ้ชื่ออะไรครับพี่
เอ่อเติร์กครับ
พี่เติร์ก
เติร์กเติร์ก
พี่เติร์กเดินทางมาจากไหนครับ
เอ่อกรุงเทพครับ
กรุงเทพมากี่คนครับเนี่ย
เจ็ดเจ็ดคนกรุงเทพหมดเลย
ออกเดินทางตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
เฮ้ยเราออกกี่โมงเราออกเที่ยงเนาะเที่ยงผมออกมาเที่ยงผมมาถึงนี่บ่ายสามแต่ว่าพวก
อืม
มีมีมีบางชุดที่ออกมาก่อนแล้วออกมาช่วงตั้งแต่ช่วงกี่โมงนะเก่งออกมาเก้าโมง
อื ม
ถึงนี่กี่โมง บ่ายประมาณบ่าย
อืม แล้วรู้จักวงได้ไงอันนี้ขอถามหน่อยครับ
คือผมรู้จัก พี่ซันเนี่ยตั้งแต่เดิมแกเคยเล่นอยู่ไอ้ตรง เอ่อรู้สึกจะตลาดบางมดตอนนี้จะเป็นร้านยาดองอยู่
โอ้
อ่า
โหผมผมรู้กันนะ อุ้ยนานมาก
อ่า ใช่ใช่แล้วตอนยังมีพวกพี่เบิ้มพวกพี่อะไรที่ที่ที่เล่นในวงแล้วผมรู้จักเขา แล้วก็คือตั้งแต่สมัยผมเรียนที่ที่เทคนิคอะไรแบบเนี้ยนะแล้วก็
เออ ครับ
มา ดูแลแกเล่นอะไรติดตามแกตลอดจนแกมาอยู่ไปอยู่สี่คูณสี่แล้วก็ไปอยู่ไอ้ตรงไอ้ไม้เอก
อืม โอ
เออ้ผมก็
สี่คูณสี่คูณสี่มีสองที่นะ
ไอ้ตรง
ไปไปได้สองที่ไหมหรือว่าตรงสนามฟุตบอล
รู้สึกว่าจะตรงไอ้ ตรงพุทธไอ้สวนพลบ้างถ้าถ้าจำไม่ผิดตรงนั้นนะตรงนั้นนะเออ
อ๋อตรงสวนโดนครับตรงตรง
ใช่ เออ
อ่า
ก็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 ติดตามอยู่ตลอดแต่ว่าช่วงหลังๆนี่ทำงานแล้วก็ไม่ค่อยได้มาติดตามแกได้ได้ทราบข่าวจากน้อง
อืม
ก็เลย มา
มากี่ครั้งแล้วพี่แบบที่เป็นแบบจัดๆอย่างเงี้ย
ที่นี่เหรอ
ที่จะแบบเป็นดนตรีให้แฟนคลับมาครั้งแรกอะพี่ครับ
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกใช่ แต่
มีอะไรฝากถึงพี่ๆเขาไหมอ่ะนี่
ก็ มีอะไรฝากหนึ่งก็คือว่าพี่เขาสุดยอดอยู่แล้วเพราะว่าติดตามผลงานมานาน
อืมครับ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่ทุกคนว่าช่วงโควิดอะไรแบบนี้ก็เป็นเป็นกำลังใจให้นักดนตรี
ครับผม
ครับผม
โอเคครับพี่ขอบ
ก็ขอเต็มที่
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
อาหารการกินเต็มที่นะ
เต็มที่ครับ
<laughs> อือหือ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเติร์กครับพี่
เห็นมาเป็นคนที่สอง
ปีนี้พลาดครับ
ปีนี้พลาดพลาดยังไง
เอ่อเขาเอามอไซค์มาเขาน่าจะถึงไวกว่าพี่
แล้ว
แล้วตื่นสาย
<laughs> มาถึงก่อนเพื่อนขนของแต่เก้าโมงเสร็จสี่โมงเย็น
ก็ ครอบครัวใหญ่ครับ
<laughs> มากันกี่คนครับเนี่ย
อ่าสิบสองคนครับพี่ ปีนี้
อืมแล้วแล้วมาจากไหนครับ
มีกรุงเทพสมุทรปราการสองที่ครับ
อืม แล้วมีความรู้สึกยังไงกับกิจกรรมครั้งนี้
ก็ ติดใจตั้งแต่ปีที่แล้วครับพี่ ปีนี้เลยไม่อยากพลาด
อืม รู้จักวงได้ไงอันนี้พี่พี่ขอถามหน่อย
รู้จักวงได้ไงอะพี่ คือ ผมอยู่แฟลตสุขสวัสดิ์ยี่สิบหก แล้วก็ขี่รถเล่นแถวนั้น
อืม อ่ะ
อ่าขี้เหล้าดีกว่ามันมันก็นิดนึง
<laughs>
แล้วก็อยู่แถวนั้นพี่มันก็เลยขี่รถเล่นดูว่า จริง ๆ จริง ๆ ก็เจอหลายร้านนะ แต่มีร้านเดียวที่ถูกใจก็คือร้านแม่เอกครับพี่
อืมแล้วไปไปชมแล้วเป็นไงครับ
ก็ไปครั้งแรก ก็ไปสามวันติดพี่
สามวันติดเลยเหรอ
สามวันติดครับ
<laughs> มีอะไรฝากถึงพี่เขาไหม
ก็ เอ่อ
อ่ะนี่มองกล้องเลยครับ อ่า
เรื่องเรื่องเรื่องร้านไม่มีที่ติครับพี่
อืม
เรื่องนักร้องก็ไม่มีที่ติ แต่ขอเปิดนานๆหน่อยนะฮะ
เปิดนานๆคือ
เปิดดึกๆหน่อยฮะ
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ปิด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 ดึกๆหน่อย
อ๋อคือปิดดึกๆหน่อย
ครับเพราะมันไหลพี่กินทีไรไหลทุกที
อันนี้ก็แล้วแต่เขตนะอันนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ
ครับพี่
<laughs> โอเคครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตพูดคุยด้วยสัก
ครับครับผม
นิดนึงนะครับพี่
ครับผม
อ่า สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
นะ อ่าผมไซครับนไซบางบอน
นาไซบางบอน
<laughs>
อันนี้ก็ต้องถามว่าเดินทางมาจากที่ไหนครับ
มาจากกรุงเทพครับผม
มาจากกรุงเทพบางบอนใช่ไหมครับ
ใช่
ต้องถามนาไซว่า
ใกล้ๆพุทธบูชาใกล้กันกับตุ้ม
อ่าต้องต้องถามนาไซว่า นาไซรู้จักวงเนี่ย
อ่ะ
รู้จักได้ไง
ก็ รู้จักมา นานพอสมควรแล้วล่ะติดตามน้าตุ้มเขาอยู่ อ่ามาเป็นไอดอล
อืม รู้จักจากช่องทางไหนครับ
<laughs> เออเฟซบุ๊กเนี่ย
Facebook เหรอครับ
ครับครับ
อืม ขอถามนิดนึง ติดตาม YouTube ยัง Arsom Official
ดู โหเป็นแฟนคลับอยู่
อ่า <laughs> พอดีทางช่องทำทำเอ้ย
<laughs>
ทางวงทำทำช่องมาใหม่
ครับ ครับ
เดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
ครับผม
มีอะไรฝากถึงวงไหมวันนี้
อ่า เออโอ้สบายอยู่แล้วของน้าตุ้มก็ขึ้นนี่รอฟังเพราะๆอย่างเดียวเลย
อืม มากันสองคนกับ
<laughs> มากันสองคนกับ่แฟนนะ
พี อ๋อครับผม
นุช
โอเคครับพี่ ขอบคุณมากเลยครับพี่ครับ
ครับครับครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับพี่ อ่า ไม่ทราบว่าพี่เดินทางมาจากที่ไหนครับพี่
เดินทางเดินทางมาจากกรุงเทพครับผม มาจากกรุงเทพครับผม
อ๋อ แล้วแล้วแล้วพี่รู้จัก อาอาสมแบนนะครับ ได้ได้จากช่องช่องทางไหนพี่
เฟซบุ๊กครับเพจของร้านเรือนเรือนนายเอกป่ะ
อ่า
อ่าครับนั่นแหละเราติดตามมานานกว่านั้นครับ
อ๋อ อืม
ครั้งที่สองนะครับ
แล้วแล้วพี่มามาดูกิจกรรมดนตรีเขานี่กี่กี่กี่ครั้งแล้วครับพี่พี่
อันนี้ครั้งที่สองครับครั้งแรกที่สระบุรีครับ
อ๋อปีของปีที่แล้วป่ะ
ใช่ครับเนี่ย
อ๋ออาสมห่มไฟ
ใช่ครับก็เลยตามมาครับรอบ
อืมพี่พี่มีอะไรจะฝากถึงพี่พี่ ในวงบ้างบ้างหรือเปล่าพี่
ขอให้เล่นอย่างนี้ต่อๆไปแล้วจัดกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปครับเดี๋ยวตามดูปีหน้าอีกครับผม
ได้ครับพี่ขอบคุณมากเลยครับ
ผล ดื่มดับกระหาย สายน้ำของทุกผู้คนหยุดความสับสนเลือกหนทางเดิน สัจธรรมจริงแท้มันคงดำรง อยู่ ปรัชญาความรู้เท่าทันความเศร้า มอง ดื่มเถิดเพื่อนพ้อง สายน้ำของการแบ่งปัน ร่วมกันสร้างฝันบนฐานความจริง โลกใหญ่ใบนี้ไม่มีใครครอบครอง ไม่แบ่งเป็นสองเพ่งมองดูแม่น้ำ
ขอบคุณจากหัวใจพวกเรานะครับ ขอบคุณมากๆแล้วพบกันใหม่ โอกาสหน้า สวัสดีครับ